สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงของท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ เราจะมาดูว่าในวันคนเกิดวันอังคารนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสามสถานะเป็นเช่นไรนะคะ เริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อน แล้วก็ไปที่คนคุยและสุดท้ายเป็นของคนโสดนะคะ การดูแบบนี้เป็น general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นการดูโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากดูแบบตรงๆ ตามดวงคุณเลยก็ขอให้แอดไลน์ ไอ ดี ซึ่งจะทิ้งไว้ใน description เข้ามาคุยกันนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเพื่อนๆ ชาววันอังคารกันก่อนว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ พลังงานความรักของคุณออกมาเป็นเช่นไร Hierophant Four of Cups Queen of Cups Ten of Cups และ Three of Pentacles ค่ะนะคะ พลังงานโชว์ออกมาว่านะคะ ในช่วงเดือน กรกฎาคมเนี่ย คุณมีความรู้สึกไม่ค่อยพออกพอใจกับเรื่องราวบางเรื่องในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีเหตุทำให้คนรักของคุณเนี่ยไม่ได้แบบเติมเต็มในบางเรื่องบางราวของคุณ ทั้งๆที่คุณเนี่ยนะคะ อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่มันอบอุ่น มีความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับว่าเป็นเป็นโลกของกันและกันได้อย่างชัดเจนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็มีความรู้สึกที่เหมือนกับอะไรบางอย่างมันไม่ complete มันไม่สมบูรณ์เสียทีเดียวนะคะ แต่มันก็เป็นประเด็นเล็กน้อย เพราะดูจากสถานการณ์โดยรวมแล้ว คุณก็ยังมีความรักให้กันอยู่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ สรุปแล้วโดยรวมนะคะ คุณก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทำอะไรแบบนิ่งๆ ไม่ค่อยที่จะพูดเอ่ยปากถึงความรู้สึกที่แท้จริงที่คุณมีอยู่ แม้จะมีเรื่องมีราวที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ คุณเลือกที่จะนิ่งมากกว่า เลือกที่จะไม่ยอมพูดจาอะไร แล้วก็ปล่อยให้สัมพันธภาพนั้นดำเนินไปอย่างเรื่อยเฉื่อย นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบทสรุปโดยรวมมาก็ เป็นไพ่สามเหรียญ ในที่นี้คุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของเอ่อการหาเงินหาทอง หรือเป็นลักษณะของการงานที่มันมีอะไรที่พิเศษเข้ามาก็ได้ และในด้านของการงานที่คุณไปโฟกัสก็อาจจะมีใครบางคนที่แบบว่าดึงใจดึงความรู้สึกของคุณให้ห่างออกไปจากคนรักก็เป็นได้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูซิพลังงานความรักของใครคนนั้นเป็นเช่นไร คู่ของคุณเป็นเช่นไรนะคะ พลังงานของเขา โชว์ออกมาว่าอย่างไรในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ อืม The Sun Page of Wands Ten of Wands และ Six of Wands และ สิบ ดาบนะคะ Ten of Swords นั่นเอง พลังงานความรักของเขาโชว์ออกมาว่าเขามีเกณฑ์ในเรื่องของการแบกรับปัญหา แบกรับเรื่องราวอะไรที่มันหนักอกหนักใจค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ มันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะเติมเต็มให้กับความรู้สึกของคุณได้ เพราะว่าใจเขาตอนนี้เหมือนไปมุ่งไปโฟกัสกับเรื่องงานที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้นนะคะ แล้วเขาก็ค่อนข้างมีบทบาทที่สำคัญในการที่จะ ทำงานตรงนี้นะคะ และสถานการณ์โชว์มาว่าเขาค่อนข้างที่จะต่อสู้กับปัญหาหลากหลาย รวมไปถึงปัญหาในด้านของความรักด้วยและปัญหาในด้านของชีวิตด้วยนะคะ ซึ่งเขาอยากจะให้มันไปได้อย่างลงตัว ไปได้อย่างแบบสอดประสานกันได้อย่างดีนะคะ แต่ความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยกับสภาพความเป็นอยู่ณปัจจุบันแม้ว่าเขาจะพยายามแก้ไขปัญหาหลายๆเรื่อง แต่ก็ดูเหมือนปัญหามันจะวิ่งเข้ามาหาเขาแบบไม่รู้จักหยุดจักหย่อน หรือไม่รู้จักจบนั่นเองนะคะ อันนี้คือเป็นพลังงานที่มันโชว์ออกมาถึงความรู้สึกอึดอัดเหลือเกินกับคนรักของคุณ เรามาดูซิว่าความสัมพันธ์ของคุณและคนรักของคุณในช่วงเดือนกรกฎาคม ทิศทางของมันจะเป็นเช่นไร ว้าว สิบดาบขึ้นมาเลยนะคะ Justice หนึ่งถ้วย Hermit และ แปดเหรียญนะคะ อืม ทั้งคุณทั้งเขาเนี่ยก็มีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันอึดอัดนะคะ อึดอัดบางครั้งก็อึดอัดจาก คุณอาจจะอึดอัดกับเขานะคะ ในความที่เขามีอีโก้จัดมากเกินไป เขาก็อาจจะอึดอัดกับคุณในความนิ่งเงียบของคุณมากจนเกินไป มันก็เลยเกิดสภาวะของสิบดาบที่มีระหว่างกันและกันนั่นเองนะคะ แต่ถ้าถามว่าถึงความรู้สึกว่าลึกๆแล้วเป็นอย่างไร เขาก็อยากจะให้ ความรู้สึกแห่งความยุติธรรมและเท่าเทียมกันระหว่างคุณและก็ระหว่างงาน อยากจะแบ่งตัวเองออกไปให้มันให้มันสอดคล้องกันทั้งสองด้าน ซึ่งจริงๆแล้วสถานการณ์มันโชว์มาว่าก็ยังมีความรักที่ดี ให้กันและกันอยู่ เพียงแต่บางครั้งมันอาจจะไม่ค่อยได้แสดงออกให้อีกฝ่ายได้รับรู้อย่างแท้จริง เพราะว่า ใครคนใดคนหนึ่งไปโฟกัสกับเรื่องของหน้าที่การงานมากจนเกินไป แล้วก็ทิ้งร้างห่างเหินกับความสัมพันธ์นั้น มีความรู้สึกเหมือนกับว่าแค่รักกันก็พอแล้ว แต่ไม่ต้องแสดงออกให้อีกฝ่ายได้รับรู้มาก มันเลยเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า ถูกเติมได้อย่างไม่ค่อยเต็มที่นักเลยก็ได้เป็นไพ่สี่ถ้วยนั่นเอง คุณอาจจะรู้สึกเหงาไปบ้าง รู้สึกเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ เพราะใครคนนั้นมีแต่ความรักให้ มีแต่ความจริงใจแต่ไม่มีคำหวานให้กับคุณ ไม่มีการเอาใจใส่ ไม่มีการดูแลเลยทำให้คุณรู้สึกแห้งเหี่ยวไปนิดนึง คุณก็เลยอยู่ในสภาวะของ Hermit นะคะ อยู่ในโลกส่วนตัวของใครของมัน แล้วก็เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องของหน้าที่การงานแทน เพราะฉะนั้นความรู้สึกของคุณในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมมันจะโชว์ออกมาลักษณะแบบการน้อยอกน้อยใจที่คนรักไม่ค่อยมีเวลาให้นั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาดูซิว่า แล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ อืม ถ้าเขาพูดได้ เพราะว่าคุณสองคนเหมือนจะไม่ค่อยแสดงความรู้สึก ไม่ค่อยได้พูดจากัน ให้สื่อสารให้อีกฝ่ายได้รับรู้สักเท่าไหร่ มาดูซิว่าเขาอยากจะสื่อสารคำพูดอะไร ฝากมาถึงคุณคุณชาววันอังคารบ้างนะคะ คู่ของคุณอยากจะพูดอะไร อ๋อ อย่าใกล้กันนักเลยฉันหวั่นไหว Don't get too close and confusing นะคะ จริงๆเขาอาจจะชอบคุณ หรือว่ามีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณแหละ แต่เพียงแต่เขาก็ไม่แสดงออกอย่างชัดเจน ถึงที่สุดแล้วชีวิตก็ต้องเดินต่อไป After all life go on. และสุดท้ายนะคะ ฉันจะเก็บเรื่องของเราเป็นความทรงจำที่ดี ขออีกหนึ่งใบนะ รู้สึกไม่ค่อย ending เลย ไม่ค่อย happy ending เลย เธอเชื่อในเรื่องพรหมลิขิตไหมนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นคำพูดที่เขาอยากจะฝากมาบอกของคุณ ฝากมาบอกกับคุณ ถึงแม้เขาจะไม่ค่อยสื่อสารความรู้สึกให้กับคุณรู้นักนะคะ แต่คุณเนี่ยนะก็เป็นความทรงจำที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ ซึ่งบางครั้งเขาอาจจะไม่อยากจะเข้าใกล้คุณมาก มันก็จะทำให้เขาเนี่ยไม่เป็นอันทำงานก็ได้นะคะ เพราะไงแล้วเขาก็อาจจะต้องไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่ถ้ายังไงก็แล้วแต่ถึงคุณได้ มาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นพรหมลิขิตอย่างหนึ่งแล้วล่ะ เขาขอให้คุณเชื่อมั่นว่าความรักที่เขามีให้กับคุณน่ะก็ยังมีความรักที่ดีให้แก่กันและกันอยู่ เพียงแต่อาจจะไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติกมากเท่าไหร่นักในปักนี้นะคะ โอเค แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้จันแพทต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะสำหรับ part ของคนคบคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ทั้งชัดเจนและไม่ชัดเจนเราก็มาดูกันที่ part นี้นะคะ <coughs> มาดูซิว่าพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ที่สถานะคนคุยกันเป็นเช่นไรในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ไพ่สองสองไม้เท้าขึ้นมาเป็นใบแรก ตามมาด้วยราชาถือดาบ นะคะหนึ่งไม้เท้า ราชินีถือดาบ โอ้สุดท้ายเป็น ไพ่ อัศวินถือไม้เท้านะคะเหมือนคุณกำลังมองหาอะไรใหม่ๆนะคะความรู้สึกภายในใจมันมีความรู้สึกแห่งความ อึดอัด มันเป็นลักษณะของการปะทะกันหรือการทำอะไรที่มันไม่ค่อยมีความยืดหยุ่นกันสักเท่าไหร่นะคะ อ่านะคะความรู้สึกที่คุณมีอยู่เนี่ยคุณมีพร้อมที่จะเด็ดขาดพร้อมที่จะตัดสินใจอะไรให้มันแบบ เป็นเรื่องเป็นราวให้มันเป็นจริงเป็นจังนะคะคุณอยากจะได้ความ มั่นอกมั่นใจและความชัดเจนในความสัมพันธ์ค่อนข้างมากนะคะ ไพ่ราชาและไพ่ราชินีเกิดขึ้นในตำแหน่งความรู้สึกภายในใจและความรู้สึกที่คาดหวังที่จะเกิดขึ้นนะคะขอให้คุณเนี่ยต้องลดอัตราลงมาบ้างคนหนึ่งถือดาบ อีกคนหนึ่งก็ถือดาบความรู้สึกภายในใจมันเป็นลักษณะของการอยากที่จะเอาชนะหรืออยากที่จะปะทะอารมณ์กันอยู่เรื่อยๆไม่มีความยืดหยุ่น คุณกำลังมองหาอะไรใหม่ๆอยู่ นะคะและการมองหาอะไรใหม่ๆนั้นน่ะคุณก็ไม่ได้มองหาอย่างเดียวคุณเหมือนว่าจะลงมือกระตุ้นตัวเองด้วยการทำและด้วยการริเริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะอันนี้ใน ลักษณะของคนคุยความรู้สึกภายในใจที่คุณมีอยู่ณปัจจุบันนี้คุณเหมือนกับคุณกำลังมองหาอะไรใหม่ๆหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆก็ได้เพราะคุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่เนี่ยมันต้องได้เวลาแห่งความชัดเจนแล้ว มันได้เวลาแห่งการเริ่มต้นอะไรที่มันเป็นจริงเป็นจังหรือขยับความสัมพันธ์ได้แล้วประมาณนั้นนะคะ แล้วคุณก็ เหมือนกับว่าถ้า ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนคุณก็จะตัดสินโดยการที่มองหาอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้ว มาดูซิเขาคนนั้นรู้สึกยังไง สามไม้เท้า สิบเหรียญเอ้ยสิบถ้วยค่ะโทษที สามเหรียญ The Sun และ Six of Wands นะคะ เขาก็ยังคงรอคอยค่ะอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีอยากที่จะมีความรักความอบอุ่นที่ มีความสุข มีความอบอุ่นอยู่ในนั้นนะคะ มองแล้วเนี่ย เขาน่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการติดต่อหรือการสื่อสารอะไรที่ดีให้กับคุณถ้าสำหรับใครคู่ไหนที่แบบอยู่ไกลกันเขาก็พยายามอยากจะที่จะ สื่อสารในแง่ของการรอคอยหรือการที่จะ รอเวลาที่จะให้ได้มาพบปะและเจอเจอกันซึ่งความรู้สึกภายในใจเขาก็ค่อนข้างที่จะ มีความหนักแน่นแล้วก็มีความมั่นคงนะคะในแง่ของความรักและความสัมพันธ์มากทีเดียว และเขาก็มองว่าในอนาคตข้างหน้า ความสัมพันธ์นี้มันจะสานต่อไปได้อย่างเรื่อยๆลงตัว อันนี้เป็นความรู้สึกภายในใจของใครคนนั้นของคุณ แต่ในความรู้สึกของคุณเนี่ยอาจารย์แพทย์มองว่าคุณน่าที่จะเริ่มที่อยากจะ ไม่อยากไม่อยากที่จะ ให้อะไรมันดูคลุมเครือแล้วคุณอยากจะได้อะไรที่มันพัฒนามากกว่านี้ ถ้าความสัมพันธ์ที่เขาให้คุณมันไม่มีความชัดเจน คุณก็จะ คุณก็จะยื่นข้อเสนอที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นให้กับเขาเพื่อให้เขาตัดสินใจ แต่ดูแล้วพลังงานของเขาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ในพลังงานในเกณฑ์ที่ดีก็ในที่นี้ก็คือแนวโน้มของมันก็น่าที่จะมีอะไรที่ดีขึ้น การรอคอย อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของ การ สิ้นสุดการรอคอยเพื่อให้ได้พบปะเพื่อให้ได้เจอเจอกัน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่บทสรุปซินะคะ ว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเช่นไร คุณจะเจอกับอะไร ไพ่เดอะซันปรากฏขึ้นนะคะ โอ้แปดไม้เท้าค่ะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น Wheel of Fortune นะคะ ถือว่าไพ่ดีหมดเลยทั้งสามใบ ดูซิความสัมพันธ์ของคุณ อีกสองใบเป็นเช่นไร Knight of Wands และสุดท้าย Page of Pentacles ค่ะนะคะ สุดท้ายเป็น Page of Pentacles นะคะ อืมอาจารย์แพทย์มองว่าทั้งคุณและเขาก็น่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยหรือการติดต่อสื่อสารอะไรที่มันทำให้คุณ รู้สึกแฮปปี้ไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะคะ มีความผูกพันที่สตรองและมั่นคงมากขึ้นนะคะ ความรู้สึกภายในใจก็เติบโตไปในทิศทางที่ดีนะคะ ทั้งคุณทั้งเขานี่ก็คือมีความเอ่อเขาเรียกว่าเป็นความรักที่ตรงใจกันอย่างมากแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะมองหาความสัมพันธ์อะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามาก็เถอะ แต่ว่ามันก็เป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่มันเพิ่งเริ่มต้นแล้วมันยังอาจจะยังคงอยู่ไม่นาน คุณก็ยังคงนึกถึงความสัมพันธ์เดิมๆกับใครคนนั้นอยู่นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะมีการ take action อะไรบางอย่าง เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ให้มัน strong และหนักแน่นและมั่นคงขึ้นนะคะ ก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นสำหรับคนคบคนคุยนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรกันเกิดขึ้นมาในอดีตนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการปรับความเข้าใจกันติดต่อสื่อสารกันนะคะ และก็พยายามปรับปรุงตัวปรับปรุงนิสัยเพื่อให้มันสอดคล้องและกลมกลืนกันไพ่ Wheel of Fortune มันเหมือนกับว่ามันเป็นสายใยที่มันผูกคุณสองคนไว้ที่มันยังทอดถอนออกกันไปได้ค่อนข้างยากนะคะ และ โดยรวมแล้วก็มันน่าจะเป็นลักษณะของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนและมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะมีการพูดคุยกันหรือได้พบปะเจอเจอกันขอกันเป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้เพื่อขยับความสัมพันธ์จากคนที่คุยกันคบกันก็เริ่มที่จะมีคอมมิชเมนต์ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมสำหรับชาววันอังคาร อ่ะเรามาดูซิว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณคุณชาววันอังคารบ้าง ให้ไพ่ Wording Mind ออกมาพูดสิ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ ขอโทษที่ปล่อยให้คุณต้องรอ Sorry to keep you waiting และ ฉันหวังว่าคุณจะรักตัวเองในแบบเดียวกับที่ฉันรักคุณ I hope you love yourself the same way I love you และสุดท้ายค่ะ ฉันอายเกินกว่าที่จะบอกรักเธอ I'm too shy to say I love you ชัดเลยนะคะ โอเค ไพ่ออกมาดีหมดเลยสำหรับคนคบคนคุย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใน period นี้น่าจะมีความชัดเจนที่ดีขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ แม้ไอสิ่งที่คุณรอหรือสิ่งที่คุณมองหา เขาก็มองหาในสิ่งนั้นจากคุณเหมือนกันไม่แตกต่างกัน คุณสองคนก็น่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปิดเผยความรู้สึกอะไรที่มันสตรองมากขึ้นนะคะ และก็มีคอมมิชเมนต์อะไรที่ก้าวเข้าไปสู่การเป็นแฟนกันได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคนคบคนคุยใน period นี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีกับความรักให้ความรักปกปักรักษาและคุ้มครองคุณให้มีความสุขนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เอาละค่ะมาถึง part ของคนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดเป็นเช่นไรในเดือนกรกฎาคมนี้ชาววันอังคารนะคะ คนโสดนะคะไพ่ Six of Pentacles ขึ้นมา สิบ ดาบ ตามมาด้วย สองถ้วยนะคะ และตามมาด้วย Temperance กับ Knight of Pentacles นะคะ โอเคนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะมีมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครบางคนเข้ามาให้ความสนอกสนใจในตัวคุณนะ แต่ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันยังเจ็บปวดกับอะไรบางอย่าง คุณยังมีความรู้สึกว่าอยากจะปลดปล่อยตัวเองออกไปกับ ความรู้สึกที่มันเหมือนกับ สิ้นหวังความรู้สึกที่มันท้อแท้คุณอยากจะให้ทุกอย่างมันเยียวยาแล้วก็ปรับเปลี่ยนจิตใจตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นคุณอาจจะไปยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการ สร้างบุญสร้างกุศลหรือทำจิตใจให้มันว่างนะคะแต่สถานการณ์มันโชว์ออกมาว่าคุณจะได้พบเจอกับอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตเป็นลักษณะของความรักเป็นลักษณะของความรุ่มหลงอะไรบางอย่างนะคะมันโชว์ออกมานะคะคุณอาจจะได้พบปะหรือเจอเจอใครคนนั้นจากการที่คุณจะไปทำงานหรือไป สร้างบุญสร้างกุศลหรือการเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะแล้วมันทำให้คุณได้พบปะและเจอเจอกันโดยที่ไม่ได้คาดคิดนั่นเองนะคะเป็นความรู้สึกที่อาจจะเริ่มต้นหรือก่อตัวนะคะ เก้าดาบขึ้นมาใครคนนั้นของคุณน่าจะผ่านการเจ็บปวดมาก่อนอืม ผ่านปัญหาความรักที่มันแบบว่า ซ้ำซ้อนเป็นความรักที่ทำให้เขารู้สึกย่ำแย่มาก่อนแล้วเขาก็พยายามที่จะตัดปัญหากับเรื่องของความทุกข์ความเครียดต่างๆที่มันมีเข้ามา เขาก็หันไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความสุขสนุกสนานนะคะอ่าเพราะว่า ความรู้สึกที่เขาเจอมามันเป็นความรักที่ทำให้เขาเนี่ย เกิดความไม่ยุติธรรมนะคะ เกิดความรู้สึกเหมือนกับว่าใครคนนึงให้ไปมากจนเกินพอดีแต่ได้รับกลับมาไม่ได้เท่ากับที่ตัวเองคาดหวังนะคะ มันก็เลยทำให้เขาอยากจะตัดปัญหากับสิ่งที่เขาได้พบปะเจอเจอแต่มันมีเกณฑ์ที่เขาจะได้มาพบปะและเจอเจอกับคุณนะคะอาจจะเป็นลักษณะของการเจอเจอกันตามสังคมต่างๆนะคะเพื่อนฝูงแนะนำให้หรืออะไรให้แต่ในความสัมพันธ์นี้มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งก่อตัวขึ้นนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกที่ดีให้กับใครคนนี้นะคะซึ่งมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ เก็บซ่อนไว้ยังไม่ได้เปิดเผย กันอย่างตรงไปตรงมาแต่แน่นอนแล้วว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในฝั่งของคุณนะชาววันอังคารคุณอาจจะรู้สึกพึงพอใจใน ใครคนนั้นที่เข้ามาในชีวิตคุณก็ได้ซึ่งเข้ามาในลักษณะของสังคมที่คุณเข้าไปติดต่อเกี่ยวพันด้วยหรือเข้ามาในลักษณะของการแนะนำของเพื่อนฝูงนั่นเองค่ะ เรามาดูซิว่าทิศทางของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะเป็นเช่นไร ทิศทางความรักความสัมพันธ์ ในครั้งนี้นะคะที่คุณเจอเจอ มันจะเป็นเช่นไร King of Pentacles Six of Swords Two of Pentacles Page of Swords และ The Sun นะอืมคุณอาจจะได้พบปะเจอเจอกันจากงานบุญงานกุศลก็ได้นะคะ มีความเริ่มต้นที่เขาเรียกว่าการแรกเริ่มที่เจอกันมี คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความสุขุม มีความนิ่งเงียบ มีความหนักแน่น ซึ่งเขาก็จะมองว่าคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะอันนี้สิ่งที่ ที่เขาเห็นและคุณเห็นในตัวตนของกันและกัน แต่สิ่งหนึ่งก็คือมีจิตใจที่เป็น มีความเมตตา มีความปราณี มีความกรุณาต่อคนอื่น นี่คือจิตใจภายในที่มันคอนเน็กถึงต่อกันนะคะ ที่มันทำให้คุณรู้สึกกับเขารู้สึกได้ว่าคุณมีวัตถุประสงค์เดียวกัน หรือมีความคิดไปในทิศทางเดียวกัน ไพ่สองเหรียญเกิดขึ้นนะคะ มันก็จะเริ่มสถานการณ์ต่างๆ มันก็จะเริ่มต้นในการผูกพันกัน อาจจะเป็นลักษณะการผูกพันจากการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในด้านของหน้าที่การงานก็ได้ หรือในด้านของงานบุญงานกุศลที่คุณไปร่วมร่วม ร่วมทำด้วยกันนะคะ แต่สรุปแล้วเนี่ยทั้งคุณและก็เขาก็ยังไม่เปิดเผยความรู้สึกภายในใจ แต่มันอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าความรู้สึกดีที่เกิดขึ้นก่อตัวขึ้น แต่ก็ยังไม่อยากที่จะพัฒนาอะไรไปมากกว่านี้นะคะ แต่ไพ่เดอะซันออกมาแนวโน้มก็คือว่าความสัมพันธ์นี้มันก็จะค่อยๆสว่างขึ้น ค่อยๆเจิดจ้าขึ้น ค่อยๆมีความรู้สึกดีๆที่มันจะ สะสมและผูกพันกันไปในอนาคตได้อย่างลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่เข้ามาใหม่หาคุณคนโสดในพีเรียดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อาจจะเข้ามาอย่างเพื่อนฝูงแนะนำมาบอกต่อคุยกัน แล้วก็เกิดความรู้สึกที่ดีต่อกัน ก็อยากให้คุณรักษาระดับความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆก่อน อย่าเพิ่งรีบใจร้อนนะคะ แล้วก็คอยศึกษานิสัยใจคอของกันและกันไปเรื่อยๆนะคะ หนทางในอนาคตข้างหน้าดูแล้วน่าจะสดใสนะคะ แต่ลักษณะณปัจจุบันมันเหมือนกับว่าต้องคอยเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะต้องคอย คอยดูแบบคอยดูสถานการณ์วันต่อวันไปนะคะ เพราะมันบางครั้งภายความรู้สึกภายในใจของใครคนนั้นของคุณ ก็ยังมีเกณฑ์ในเรื่องของการต่อต้านเรื่องของความรักหน่อยๆ เพราะเขาเจอกับความรักที่มันไม่ค่อยยุติธรรมและไม่ค่อยเท่าเทียมมา ทำให้เขาก็ค่อนข้างที่จะปิดตัวในการที่จะเปิดโอกาสเปิดรับใครใหม่ๆเข้ามาอย่างเต็มที่ในแง่ของความรัก แต่ว่าเขาก็ยังมี เขาเรียกมีมิตรภาพมีความสัมพันธ์ที่ดีให้กับใครที่หยิบยื่นไมตรีมาให้นั่นเองนะคะ โอเค เอาเรามาดูซิ ไพ่ Oracle จะมาพูดอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ ฉันใช้ไพ่ชุดไหนดีนะ ชุดนี้แล้วกันเนาะ โอเค ความสัมพันธ์นี้นะคะไพ่ Oracle Quantum Oracle จะมาบอกอะไร The Healing Light นะคะ ให้แสงสว่างเยียวยา Transformation นะคะ การเปลี่ยนถ่าย การถ่ายโอนออกไปนะคะ แล้วก็ New Supporting Connection นะคะ อันนี้อีกอันหนึ่ง Loving Man ค่ะ โอเค <coughs> ไพ่มาบอกว่านะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> ไพ่มาบอกว่าให้คุณทำตัวเป็นเหมือนกับคนช่วยเหลือนะคะ เป็นเพื่อนที่เขาเรียกว่าคอย support ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นใหม่ให้มันเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนไปก่อนนะคะ เนี่ย เพราะว่าใครคนนั้นของคุณก็น่าจะเจอกับเรื่องที่มัน toxic หรือมันเลวร้าย เขาต้องการการรักษาเยียวยา ต้องการรักษา healing life นะคะ อาจจะต้องชักชวนกันทำบุญบ่อยๆนะคะ ชักชวนกันทำบุญทำกิจกรรมอะไรที่มันเปลี่ยนสภาพจิตใจจากเศร้าหมองกลายเป็นใสสว่างตรงนั้นก่อนนะคะ และไอ้ความรู้สึกตรงนี้เพื่อหมดจากความเศร้าหมอง transformation เปลี่ยนไปเป็น healing light แล้วคุณจะเป็นคู่บัดดี้ที่มันเป็นลักษณะเหมือนกับมีในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ แล้วก็มีความคลิกกันได้ในหลาย ๆ เรื่อง เพื่อปรับเปลี่ยนให้เขาคนนั้นกลายเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ได้ที่น่ารักสำหรับใครอีกหลาย ๆ คน เพราะเขาอาจจะเจอกับประสบการณ์ที่เลวร้ายมาก่อน แล้วเขาก็ไม่เชื่อมั่นและไม่ศรัทธาในเรื่องของความรักดี ๆ ว่ามันมีอยู่จริง เพราะฉะนั้นคนโสดชาววันอังคารนะคะ ถ้าคุณตกหลุมรักเขาคุณมีหน้าที่ที่จะนำพาเอาแสงสว่างแห่งบุญเนี่ยแหละค่ะ เพื่อมาเปลี่ยนถ่ายความรู้สึกที่มันย่ำแย่ของเขาให้ดีขึ้นก่อน แล้วคุณค่อยอคอยช่วยเหลือเขาในหลาย ๆ ด้าน เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาให้ทำให้เขาเป็นคนที่น่ารักสำหรับคุณในอนาคตนั่นเองค่ะนะคะ โอเค จบแล้วค่ะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ ก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะ และขอให้รักใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะคะ เติมเต็มในทุกเรื่องที่คุณต้องการได้อย่างลงตัวนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้จันทัศน์ก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ